ประเด็นตอนนี้ที่หลายท่านกำลังสนใจกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะกับเรื่องของ รถไฟฟ้า 20 บาทนะตลอดสายนะแท้จริงแล้วนะประเด็นนี้เนี่ยรายละเอียดความน่ากังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนโครงการในระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวเราไปสอบถามเพิ่มเติมนะกับทางด้านของท่านศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับ เป็นประธานสถาบันการสร้างชาติ นักวิชาการอาวุโส มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับแล้วก็เป็นประธานสถาบันอนาคต ศึกษาเพื่อการพัฒนาด้วยนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเสมาและท่านผู้ฟังที่เคารพด้วยครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกอาจารย์แล้วกันนะครับ อาจารย์
ครับผม
ครับอาจารย์ครับกับโครงการนี้20 บาทตลอดสายอาจารย์มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ความจริงผมเป็นคนซึ่งพูดเรื่องนี้ตอนสมัยเกือบ 20 ปีที่แล้ว
โอ้
ในตอนที่ผมสมัครผู้ว่ากทม
ครับครับ
และได้มาหลายแสนคะแนน
อ๋อ
สู้กับพรรคตัวเองเพื่อจะพยายามดูซิว่าคนอิสระยุคนั้นพร้อมจะให้ผมไปแก้ปัญหา
ครับ
บ้านเมืองได้หรือยัง
อืม
ตอนนั้นผมก็ได้เสนอแนวคิดอันสำคัญไว้ในยุคนั้นนะครับเรื่องการใช้บัตรตั๋วใบเดียว
ครับ
นะครับถ้าเดินทางได้ทั้งระบบด้วยไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าเวลานั้นเราจะผลักดันให้มีรถไฟฟ้า10
อ๋อ
สายครึ่ง
ครับ
นะครับและบอกให้เป็นบุฟเฟ่
อืม
รถไฟฟ้ารถเมล์เรือด่วนเลย มีนโยบาย Park and Ride มีนโยบาย Sky Walk Moving Walk Underground Walk บัตรเดียวทั้งระบบอะไรเงี้ยก็พูดไปเยอะแต่ว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยเท่าไหร่ตอนนั้นเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้กำหนดตัวเลขแบบชัดเจนแต่ก็อยู่ประมาณนั้นเพราะว่าเวลานั้นเนี่ย รถไฟฟ้ามันราคามันประมาณ12 บาทถึง38 บาทโดยประมาณ
อืม ครับ
เลยกว่ายุคนั้นนะครับ
อืม
ก็เลยอยากจะเสนอว่าไอ้บัตรให้มันง่ายๆใบราคาเดียวตลอดทางเนี่ยผมเห็นด้วยอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เราอยากที่จะพูดตอนนี้ก็คือมันสมจริงไหม
อืม
ณวันนี้เพราะมันผ่านไปเกือบ20
อืม
ปี
ครับ
หนึ่งมันสมจริงไหมสองมันทำได้ไหมและจะถ้าทำไม่ได้เพราะอะไรและจะทำยังไง
อืม
นะครับผมก็กราบเรียนว่าไอ้ฐานอิงของฝ่ายการเมืองที่จะ20 บาทรอบนี้เนี่ยเป็นการอิงที่อาจจะเลื่อนลอยนิดหน่อยแต่เป็นตัวเลขที่ดีครับเป็นตัวเลขที่อธิบายว่า20 บาทก็เหมือนเศษเงินน่ะวันนี้ ให้ขอทานบางทีขอทานอาจจะโมโหด้วยซ้ำ
อืม
20 บาท
ครับ
ฉะนั้น เป็นตัวเลขที่ดีครับปัญหาที่อย่างนี้ครับผมเรียนฐานอิงของฝ่ายการเมืองที่เสนอมาเพื่อหวังคะแนนเสียงเนี่ยเขาก็คงหวังว่า
ครับ
ค่าแรงคนเนี่ย วันหนึ่งได้เท่าไหร่
อืม
อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ผมว่าได้ประมาณ ประมาณ60 บาท
ครับ
นะครับ ได้กี่บาทค่าแรงสมมติอย่างเงี้ยนะครับได้ค่าแรง300 บาท400 บาทก็แล้วแต่ไปทีนี้ก็บอกค่าแรงเนี่ยควรจะค่าเดินทางควรเป็น
ครับ
10-15% ของค่าแรงถ้าค่าแรง400 บาทก็ไม่ควรเกิน60 บาท
อื
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะหนึ่งรอบเดินทางที่10กับอีก20แล้วก็อื่นๆอีก20เขาก็เลยฐานอิงของเขาก็สะดวกง่ายอย่างเงี้ยครับก็คิดแค่นี้
ม อืม
นะครับซึ่งก็ตัวเลขนี้ก็ผมก็
ครับ
โอเคด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องมีคนจ่ายตังค์ที่ใดที่หนึ่งเพราะยังไงก็ขาดทุน
อ๋อ ใช่
อันนี้คือปัญหาคือ เก็บเงินคือหรือเมื่อค่าตั๋ว ถูกๆเนี่ยผมไม่รังเกียจ
ครับ ครับ
แต่ที่น่ารังเกียจกว่าคือจะหาเงินจากไหนมาอุดหนุน
อืม
เพราะในที่สุดถ้าใช้วิธีการประชานิยมเอาเงินมาแจกแล้วก็ต้องหาเงินมาอุดหนุนภาคเอกชนที่เดินอยู่ภาครัฐที่เดินอยู่
อืม
เดินสายอยู่แล้วมันขาดทุนเรื่อยๆเนี่ยรัฐจะเอาเงินจากไหน
ครับ อืม
อันนี้คือปัญหาใหญ่มากกว่าไอ้ตัวเลข20ผมไม่มีปัญหาเพราะ
อืม
ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในทั่วโลก เราก็จะเห็นว่า ค่ารถไฟ เดินทางรถไฟฟ้าแบบนี้บางทีมันก็ไม่ได้แพงรถใต้ดิน ที่ผมอยู่ที่มหาลัยฮาร์วาร์ดมันก็มีรถใต้ดิน ที่วิ่งมาจนถึงฮาร์วาร์ดเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ค่อยแพงหรอกพูดตรงๆนะทั่วโลกหลายที่ที่เขาดูแลสวัสดิการประชาชนก็ไม่อยากจะชนเดินทางลำบากเนี่ยต่างประเทศก็
อืมอืม
บางประเทศฟรีด้วยซ้ำ ลักเซมเบิร์กเนี่ยฟรีไม่เสียตังค์
อืม ครับ
ฮ่องกงนี่ถูกมากเลยนะครับ
อืม
ค่าเดินทางรถไฟอะไรเนเธอร์แลนด์ก็เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นถามบอกว่า มีนโยบายแบบถูกๆในต่างประเทศไหมมี
อืม
แต่ฉะนั้นแล้วก็ราคาแบบนี้ผมรังเกียจไหมไม่
ครับ
ราคาแบบนี้ก็ช่วยคนยากคนจนช่วยคนยากลำบากแล้วก็ช่วยให้ไอ้คนขึ้นมากขึ้น
อืม
คนจำนวนขึ้นมากขึ้นมันก็จะช่วยทำให้เป็นประโยชน์หลายทางการใช้ก็คุ้มค่าขึ้นรถไม่ติดมากเท่าเมื่อก่อนเมื่อขับรถกันเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้ผมเห็นด้วยได้
อืม
และบางประเทศเนี่ยพูดจริงๆเขาเอาค่าแรงขั้นต่ำมาเปรียบเทียบเนี่ย
อืม
ของไทย20 บาทนี่คือประมาณ
ครับ
8.4% ของค่าแรงขั้นต่ำในบางประเทศต่ำกว่าเราด้วยซ้ำ
อืม อ๋อ
มาเลเซียประมาณ 6.9% สิงคโปร์ 3.5% จีน 3.2% ญี่ปุ่น 2.9% เกาหลีใต้ 1.5% ฉะนั้นสิ่งที่ผมเขียนและพูดไว้เนี่ยผมก็เรียนว่า20
ครับ
บาทผมไม่รังเกียจ
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าขาดทุนย่อยยับ
อืม
ถ้าเก็บ20 บาท
ครับ
เพราะต้นทุนค่ารถไฟฟ้าไทยเราเนี่ย มันเป็นต้นทุนค่าโครงสร้างซะเยอะ นะครับสัญญาสัมปทานก็ซ้อน จ่ายค่าแรกเข้าก็ซ้ำซ้อน
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาเรื่องว่าแล้วใครจ่าย
ใช่
20 บาทเก็บคนเดินดินเนี่ยผมไม่รังเกียจ
อืม ครับ
คำถามคือที่ยะร้ายกว่านั้นคือแล้วขาดทุนย่อยยับเนี่ยเอาเงินที่ไหนมาชดเชย
อืม
ถ้าใช้วิธีชดเชยผิดนั่นแหละผมจะรังเกียจ
อืม
หมายความว่าถ้าชดเชยผิดก็คือเอาเงินหลวงจากเงินกระทรวงการคลังที่เป็นถุงเงินเนี่ย
ครับ ครับ
เช่นต้องใช้เงินวงเงินเป็นสมมติ 5,000 6,000 ล้านเนี่ย
อืม
ต่อปีเนี่ย
ครับ
มาจ่ายเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นประชานิยมแบบที่ผิด
อืม อืม
และก็จะชดเชยยังไงไหวเรื่อยๆไป
อืม
ในที่สุดก็ตายต้องไปชดเชยภาคเอกชนเอกชนถ้าเอาเงินไปชดเชยเขาก็ไม่ว่าถ้า รถไฟบางสายสมมติหลวงเป็นคนทำ
ครับ
ก็ถ้ารัฐมาจับเงินมาช่วยชดเชยเขาจะขาดทุนแต่รัฐช่วยชดเชยเขาก็ไม่ว่า
อืม
ปัญหามันจึงอยู่ที่ว่าเอาเงินจากไหน
อา
นั่นแหละครับคือประเด็นใหญ่มากกว่าฉะนั้น20 บาทเนี่ยผมเอาด้วยได้นะแต่ผมมีวิธีเสนอถ้าเขาเชื่อก็จะทำให้ผมสบายใจแต่ถ้าไม่เชื่อเอา 20 บาทแต่แบบว่าต้องใช้เงินหลวงชดเชยไปเรื่อยๆ
อา อืม อืม ครับ
ขาดทุนกันย่อยยับก็อันตรายจะเป็นปัญหาการคลังเพราะประเทศไทยอยู่ในสภาพหนี้เยอะอยู่แล้วปัญหาการคลังเนี่ยในฐานะความเป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมก็คิดว่า
อืม
ประเทศไทยไม่อยู่ในสภาพที่จะเอาเงินมาแจกนู่นแจกนี่ได้เยอะเกินไป
อืม
มันเป็นปัญหาเราก็มีสวัสดิการช่วยคนยากคนจนอยู่แถวชนบทในเรื่องเกษตรอะไรซึ่งก็เป็นประชานิยม
ครับ
ทีนี้ในเมืองก็มาใช้ประชานิยมนี้อีก
อืม
แล้วก็เติมเงินเข้าไปจากส่วนไหนก็ไม่รู้เอามาจากตรงกลางซึ่งคิดกันตื้นๆเนี่ย
อืม ครับ
ผมกังวล
อืม
ว่ามันไม่ยั่งยืนและมันจะไม่ไหวและมันจะซ้ำเติมสภาพมหภาคเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจมหภาคของเราซึ่งเศรษฐกิจไทยแย่อยู่แล้ว
อืม อืม
ในช่วงนี้นะครับและต่อไปในอนาคตก็จะหนักขึ้นถ้าไม่แก้ปัญหาถูกวิธีตรงนี้แหละครับคือประเด็นที่ผมตั้งไว้ว่า20 บาทผมว่าดีแต่ว่าต้องหาเงินถูกวิธีไม่ใช่วิธีการเอาเงินตรงกลางมา
อืมเป็นความ
อันนั้นข้อเสนอผมจึงกราบเรียน คุณเสมาว่าผมเนี่ยอยากจะมีข้อเสนอว่าหาเงินอย่างไร
ครับ
อันนี้ซึ่งเขายังไม่ได้ทำผมอยากให้รัฐบาลได้ยิน
ได้ เออ
แล้วก็ลองไปพิจารณา
ได้เลยความกังวลของอาจารย์คือเรื่องของการลงทุนถ้าอย่างงั้นอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าจะแนะนำในจุดนี้ยังไงดีครับอาจารย์เชิญเลยครับ
ครับคุณเสมาผมก็คิดนอกกรอบเพราะว่าผมเนี่ยยอมรับว่ากรุงเทพรถมันติดมโหฬารดังนั้นถ้ามีรถไฟฟ้าเดินกันทั่วถึงที่วันวันหนึ่งเดินทางกันเยอะรถจะติดน้อยลง
ครับ ใช่ๆ เออ ครับ
และก็คนยากคนจนคนเดินดินคนทำงานตามออฟฟิศคนทุกคนทุกประเภทสามารถทำได้เนี่ยผมยินดีแต่ผมไม่ยินดีไปจ่ายคนต่างชาติ
อืม อืมๆๆ
ดังนั้นผมไม่ยินดีให้คนต่างชาติได้บริการราคาถูก
ครับ
ผมต้องการให้คนไทยที่ได้บริการราคาถูกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนไทยซึ่งยากจนหน่อยรายได้ไม่ถึงขั้น
อืม
จำนวนหนึ่งฉะนั้นผมไม่ถ้าเกิดต้องการจะทำให้ละเอียดขึ้นคือคนรวยจ่ายแพงๆหน่อยได้ไหม
อืม
คนจนจ่ายราคาพิเศษ ซึ่งอันนี้ก็จะยุ่งอีกว่าจะไปนั่งดูไงใครจนใครรวยอันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้ง
อืม ใช่แต่ต้องเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์อีกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับอันนี้ก็แต่ว่าทำได้แต่ว่ามันต้องเชิญไปคุยกันละเอียดหน่อยว่าเราตอนนี้เรามั่วเราไปขึ้นทะเบียนคนจนมั่วๆตลอดมามันก็เลยบางทีไม่จนจริงก็มาใช้
อืม อืม ครับ
บางทีจนก็ไม่ได้ไม่จนจริงก็มาใช้ประโยชน์อันนี้ปะไว้ก่อนเอาเก็บไว้ก่อนค่อยคุยทีหลังว่าจะรู้คนจนยังไงแต่ถ้าเอา
ครับ อืม ครับครับ อา ครับ
ทุกคนที่เป็นคนไทย20 บาทหมดผมก็ยังไม่ว่าถ้าหาเงินเก่ง
อืม อืม
นั้นหาเงินยังไงนี่คือโจทย์ที่วันนี้อยากจะพูดให้คุณเสมาฟัง
นี่คือโจทย์อา เชิญเลยครับ
ว่าหาเงินยังไงผมเสนออย่างนี้ดีไหมครับผมเสนอแบบวิธีพิเศษเลยผมอยากที่จะได้ แบบลักษณะว่า เราใช้สถานีต่างๆที่มีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ให้เป็นประโยชน์เลย
ยังไงครับอาจารย์
เช่น นะครับเราสามารถเช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์ในสถานีแบบสมเหตุสมผลเพราะที่แบบนี้คนผ่านเยอะ ย่
อืม
อมเช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์ได้ราคา
อืมครับ
คนจะมาตั้งร้านขายนู่นขายนี่อะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องให้ราคามันเชิงพาณิชย์หน่อย
อื
ใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เราเก็บเงินตรงนั้นมาใส่ในถุงไว้เพื่อจะเอามาใช้หนึ่งละหนึ่งเช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์ในสถานีสอง
ม อืม ครับ
เอาง่ายๆเลยขยายพื้นที่โฆษณาในแถวสถานีต่างๆมันมีป้ายพื้นที่โฆษณาเยอะแยะราคาป้ายโฆษณาต่างๆเพราะคนเข้าออกมันเยอะ
อื
ดังนั้นก็สามารถจะเห็นก็จะได้เงินจากไอ้โฆษณาซึ่ง
ม ครับ
เยอะทีเดียวนะครับถ้าทำเป็น
อา อา
สาม ผมเสนอว่าพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รอบสถานี
อืม
ไม่ใช่ในตัวสถานีรอบสถานี
อืมๆๆ ครับ
คิดให้สระตะเลย
อืม
จะใช้ประโยชน์ยังไง สี่ความเห็นผมนะ
ครับ
จัดอีเวนต์กิจกรรมการตลาด
อืม
ที่ตัวสถานีอีเวนต์ ในพื้นที่ในรอบสถานีตัวสถานีเลยอีเวนต์เหล่านี้มันก็ได้รายได้อีเวนต์บางทีมันเราหาที่รวมตัวคนยากจะตาย
อืม
ในกรุงเทพเนี่ยนะครับสถานีต่างๆจริงก็เราถ้าเราบริหารเป็น
อืม
ที่ใหญ่น้อยเต็มไปหมดเนี่ยอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์น้อยเนี่ยเก็บตังค์ได้
อืม
ใช่ไหมครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดในใจนะ
ครับ ครับ
เราสามารถที่จะ เราจะน่าจะ ใช้วิธีการ เรียกว่า feeder transport คือ feeder อื่นที่มาต่อจากสถานีเนี่ยให้เป็นวงจรเลยผังเมืองมันซับซ้อนอยู่แล้ว
ครับ
ออกแบบระบบรถรับส่งขนาดเล็กให้ตารางแน่นอนเป็นตัว feeder เข้ามาไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวมาได้รายได้ส่วนอื่น มาอีกส่วนหนึ่งที่ไปหักลบกลบค่าใช้จ่าย
อืม
feeder แล้วถ้ามีเงินเหลือก็มาอยู่ตรงกลางช่วยกันอีกส่วนหนึ่งเพราะ
อืม
feeder นี่ก็จะเป็นตัวที่เอามาเสริมได้
อืม
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่าปรับราคาผู้โดยสารแบบราคา ไม่ เวลาไม่เท่ากัน ในหลายเรื่องเช่น
ครับ
20 บาทเนี่ยสำหรับช่วงปกติ แต่เวลาเร่งด่วน บางคนนะอัดกันแน่นเนี่ยแพงหน่อย
อา
จะได้ทำให้คนที่ไม่ต้องไปแย่งเวลาเร่งด่วนได้ก็ไม่ต้องไปมันจะได้พอดีพอดีก็อาจจะมีเวลาเร่งด่วนแพงสักนิดนึง
อ๋อ อืม ครับ
แล้วก็ไอ้ฐานปกติก็20 บาทใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็มีราคาพิเศษสำหรับคนกลุ่มพิเศษที่ มีลักษณะที่มีฐานะ
อืม
นะครับมีฐานะก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมากินเงินไอ้ฐาน20 บาทไอ้คนจนพิเศษจริงๆบางทีก็ต่ำกว่า20ก็ยังได้พวกผู้สูงอายุพวกนักเรียน
อืม อืม
อะไรเด็กๆนะแต่ว่าราคาปกติคือ20มีสูงกว่า20มีต่ำกว่า
ครับ
20แล้วแต่ราคาของประเภทคน
อืม
ซึ่งเราจะต้องไปจำแนกให้ดีๆ
อืม
นะครับและก็ในช่วงเร่งด่วนเนี่ยอาจจะราคาแพงกว่าหน่อย
อืม
เพื่อทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นก็ไปจ่ายแพงทำไมรออีกสักครึ่งชั่วโมง
อา
ก็ไปใช้ราคา20ได้มันก็ทำให้ไม่แออัดไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาแออัดเฉพาะช่วง ไม่กระจายตัวไปช่วงที่ไม่เร่งด่วน
ครับ
แล้วก็ ราคาเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เหมือนราคาวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ได้เห็นไหมนี่คือเล่นกลไกราคา
อื ม อืมๆๆครับ
ให้มันมีหลายราคาหน่อย แต่ว่าพื้นฐานคือ20 บาทตลอดสายแต่ปรับจาก20เป็นหลากหลายนิดนึงตรงสภาพต่างๆซึ่งมันก็เป็นตัว add on มันหรือ
อืม
minus on ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ยาก
อืม
อันนี้คือแนวคิดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะทำได้ก็คืออาจจะต้องใช้คล้ายว่า
ครับ
กำหนดว่าพื้นที่สถานีรถไฟเนี่ย เช่าสัมปทาน
อืม
เพื่อที่จะทำให้เขาจ่ายค่าสัมปทานเราเอาไปทำอะไรบางอย่างที่อยู่ในข่ายที่เป็นไปได้จริง
อืม
รายได้เชิงพาณิชย์เหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันสามารถจะนำมาเพื่อจะมาช่วยทำให้เราสามารถให้แน่ใจคำนวณด้วยกระดาษให้ได้ว่าไม่ต้องอุดหนุนกันด้วยกระทรวงการคลัง
อืม
เพื่อเงินส่วนอื่นผมว่าทำแบบนี้พอเป็นไปได้แต่ต้องคิดให้ออก
อืม ครับ
ถ้าคิดไม่ออกตรงนี้ก่อนเดินหน้าไปก่อนโดยยังไม่ทันคิดออกเนี่ยเดี๋ยวยุ่งกันใหญ่เดี๋ยวต้นทุนมันค่าใช้จ่ายกระทรวงการคลัง จะบานเบิดเลยนะครับ
อืม
จะยุ่งกันใหญ่เลยผมก็เลยคิดของผมแบบนี้แล้วยังมีเรื่องอื่นที่ผมคิดอีกเช่นนโยบายตอนผมหาเสียงผู้ว่ากทมยุคเมื่อ20เกือบ20
อืม
ปีที่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นผมขอบคุณประชาชนที่ขานรับนโยบายผมเยอะนะ Park and Ride
อื
อาจจะต้องนึกถึงสถานที่จอดรถเพราะคนมาขึ้นรถไฟฟ้าต้องมีที่จอดรถถูกไหมครับไม่งั้นแล้วเขาก็ไม่รู้จะรถไปเก็บไว้ไหนอ่ะ
ม อืม อืมใช่ ครับ
มันก็อาจจะนั่นก็อีกส่วนอาจจะได้รายได้ถ้าเกิดเราคิดตรงนั้นไอ้พวกมีรถเนี่ยก็แมวไม่มีตังค์มีตังค์อ่ะก็ควรจะได้ค่าจอดรถเขาด้วย
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมครับไอ้สกายวอล์กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราให้คนเดินเนี่ยบางที
อืม
ในบางกรณีมันก็อาจจะสร้างรายได้ด้วยข้างๆสกายวอล์กก็
อืม
ทำโฆษณาได้
อ่า
อะไรเงี้ยเยอะแยะ underground walk ก็เหมือนกัน
พื้นที่ขายของเข้ารอบสถานีพื้นที่โฆษณาอย่างที่อาจารย์บอกกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ มันเยอะไปหมดเลยเพนทำได้แล้วผมเป็นคนเสนอนโยบายเมื่อตอนผมหาเสียงผู้ว่าเกือบ 20 ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
บัตรใบเดียวไปตัดกันหลังไมค์ทำให้คนประชาชนไม่เดือดร้อนบัตรใบเดียวเลยตัดตั้งแต่รถเมล์รถไฟ
อืม
รถไฟฟ้าเรือด่วนจนถึงผมถึงบอกผมเสนอถึงขนาดไปตัดไอ้รถมอเตอร์ไซค์วินด้วย
อ๋อ
โอ้ผมเสนอว่า
อันนั้นคือครอบคลุมทุกการคมนาคมเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ผมว่าบัตรใบเดียวได้ราคาเหมา
อืม อืมอืม
เดือนเห
อืม
มาสัปดาห์แล้วก็มันอาจจะได้เงิน ส่วนที่ความสะดวกนี้มา
อืม
เอามาช่วยให้คิดกันตรงกลางว่าทำยังไงต้นทุนเราจะไหวเราจะได้เงินแล้วทุกคนก็สะดวกมันเป็นนโยบายที่แสนสะดวกแถมมีเงิน
ครับ อืม
ทำยังไงเพราะทุกคนก็อาจจะอยากได้ความสะดวกที่เราไปทำแต่รถไฟฟ้าอย่างเดียว20 บาทเนี่ยผมว่ามันไม่สะดวก มันควรจะไปตกลงกับส่วนการเดินสาธารณะเดินทางสาธารณะทุกวิถีให้มันตกลงวินมอเตอร์ไซค์ต้องจัดระเบียบ
อืม อืม ครับ
ให้มันเข้าที่เข้าทาง
อืม
แต่ว่าตั้งแต่หน้าบ้านเราจะไปถึงรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องจัดระเบียบให้มันหมดรถเมล์เป็น
อืม
feeder รถบุฟเฟ่เลยแล้วก็มีราคาบัตรใบเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าต้องคำนวณตัวเลขเก่ง
อืม ครับ
ก็คือต้องเอานักเศรษฐศาสตร์ไปช่วยนิดหนึ่ง
อืม
ไม่เอาแค่นโยบายประชานิยม ง่ายๆตื้นๆโดยที่ไม่คิดให้ทะลุเดี๋ยวตายเดี๋ยวจะมีดินพอกหางหมูนี่เต็มไปหมด
ระยะยาวอ่ะอาจารย์กลัวว่าเรื่องของระยะยาวอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยระยะยาวจะมันจะไหวไหม
นั่นสิครับ
อืม
ผมนะคำนวณดูแล้วเนี่ยไม่ไหวนะถ้าเกิดไม่ทำอะไรที่ผมพูดเนี่ย
ครับครับอืม
จะไม่ไหวแต่ผมไม่อยากเห็นช่วยคนจนนะ
อืม
ผมก็รู้คนกรุงเทพคนทำงานออฟฟิศคนธรรมดามันก็จนนะ
อืมอืม
มันก็ไม่ได้มีตังค์เยอะหรอก
ครับครับ
แต่ก็ผมก็ชอบนะไอ้แล้วก็จะทำหลอกล่อให้คนใช้บริการสาธารณะมากขึ้นไม่ขับรถแล้วอีกส่วนที่ผมอยากทำคือไปขึ้นภาษีป้ายรถยนต์ให้แพงๆหน่อยเพื่อคนยังไม่อยากขับรถ
<chuckles> ให้หันมาใช้รถสาธารณะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทำให้ผมตอนเด็ก รถจะได้ติดน้อยไงถ้ารถติดน้อยไปต้นทุนค่าน้ำมันเผาเล่นก็น้อย
เออ อ่าอ่า อ่า
ค่าเวลาก็ไม่เสียประสิทธิภาพดีคนต่างชาติมองดูดีอยากมาลงทุนเป็นเมืองศิวิไลซ์ไม่ใช่รถติดมาเลินเทินทึกอย่างนี้ตลอดเวลามันก็ต้องไปจัดนโยบายอื่นมาเสริมในนโยบายนี้ไม่ใช่คิดโดดยิงโดด
อืม อืม อืมอืมโอ้เสียดายเวลามีน้อยอาจารย์ไม่งั้นในวันนี้น่าจะได้คุยกับอาจารย์เยอะกว่านี้อาจารย์ให้ความรู้ได้เยอะมากและอธิบายดีมากอืม
น่าเสียดายเราคุยกันเรื่อง นี้แหละจส 100ก็มีเวลาน้อย
เออ
<laughs> ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะ
ได้เป็นประโยชน์ครับอาจารย์มี
ก็หวังว่าประชาชนได้ยินผู้บริหารประเทศได้ยินบ้าง
อืม อืม
จะได้ช่วยกันนะ
ครับครับอาจารย์มีอะไรอยากจะ เพิ่มเสริมต่อจากที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่เชิญได้เลยนะครับทิ้งท้ายช่วงสุดท้ายครับอาจารย์
ทิ้งท้ายนะผมว่า ผมเนี่ยไม่ชอบเลยที่เราทำนโยบายเพียงแค่หาเสียงประชานิยม
อืมครับ
และไม่สนใจภาระแผ่นดินในงบประมาณ
ครับ
ระยะยาวเรื่องประชานิยมแบบไม่สนใจงบประมาณแผ่นดินเนี่ยผมอึดอัด
ครับ ครับ
ผมกลัวประเทศจะแย่แล้วตอนนี้สภาพเงินทองประเทศมันอยู่ในสภาพงบประมาณแผ่นดินมันชนเพดานหนี้แล้ว
อืมอืม
มันยากในภาพรวม
ครับ
macroeconomics นะผมเลยคิดว่าอยาก จะทำยังไงให้เราแก้ปัญหา macroeconomics ได้ขณะเดียวกันยังช่วยคนที่เดินดินที่ลำบากผม
อืม
เป็นคนที่เห็นใจคนจนนะแต่ผมคิดว่าต้องใช้ถูกวิธี
ครับ อืม
ถ้าจะช่วยอันนี้ต้องมีทางออกให้ถ้าไม่มีทางออกทำนี้ไม่ได้ให้อยู่ดีๆดื้อๆเอาราคาต่ำๆต้น
อืม
ขาดทุนมันทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ
อืมอืมครับครับไว้โอกาสหน้าคงได้พูดคุยเพิ่มเติมใน YouTube มีหลายท่านฝากขอบคุณอาจารย์มาด้วยนะครับอาจารย์ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับอาจารย์
หวังว่าเป็นประโยชน์ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับขอบคุณทางด้านของท่านดรแดนนะครับหรือว่าศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับ ท่านประธานสถาบันการสร้างชาตินักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับประธานสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนานะครับวันนี้ก็มาให้ข้อมูลความรู้ในมุมมองของอาจารย์นะต้องบอกอย่างนี้ว่าในมุมมองของอาจารย์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายท่านตอนนี้กำลังให้ความสนอกสนใจกันอยู่นะครับ